อัปเดตราคาทองล่าสุด ราคาทองวันนี้วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาทีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศครั้งแรกก็ทำราคาสูงขึ้นมาถึง หกร้อย บาท ถือว่าเป็นการเปิดตัวในวันนี้สูงมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งการปรับราคาขึ้นมาครั้งนี้นะครับ ก็อาจทำให้ราคาทองแตะที่ สามหมื่น อีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองหนึ่งสลึง โดยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์กันบ้าง โดยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท มาที่ราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท และมาปิดท้ายกันที่ราคาทองสองบาท โดยราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หกหมื่นสองร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยนี้นะครับ เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้ ทางที่ดีนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อน ว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ